รถไทบ้านใดนี่ เกิดอุบัติเหตุ อยู่บ้านนั่น บ้านข่า บ้านโนนสว่าง เบิ่งทะเบียน ป๊าด มาจั่งใด ไปจั่งใด มาจั่งใด โอ้ ชนเสาฮั้วเขาเจ้าจนแตก สิมาตั้งแต่เมื่อคืนนี่เด้นี่ โอ้ โถ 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 เขาเจ้าตำแต่เหิงนี่ล่ะ เอ้า หว่างใดนั่นติ เอ้า แล้วอัน คนอยู่เทิงรถ เจ็บหลายบ่ เตี้ย คนอยู่เทิงรถหัวแตกซื่อๆ ป๊าดโถ เป็นตาย้านแท้ เบิ่งฮอยหัวกระแทกพุ้นน่ะ เป็นเมื่อกี้นี้ว่าซั่น น้องว่า อยู่บ้านข่า อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียน <laughs> เสาไฟฟ้าแรงสูงจนเบ้ โอ้ กำลังสิไปตลาดพอดี โอ้ เครื่องหน้าเสียหายหลายเลย มาจั่งใดวะ คือจั่งรถพ่อใหญ่ละ โอ้ เพีย ชนไปตั้งแต่เพีย เพีย อ๋อ อันที่จริงรถมันต้องอยู่เลนพุ้น แต่ว่าเพิ่นมาเลนพี้ แสดงว่าคือจั่งว่าหลับในหรือเปล่าวะ พุ้นน่ะ
บ้านหนองแก
กลับมาแล้ว ฝนตก รถไฟฟ้ามาแล้ว
ป๊าด ของเครื่องพังเบิด
ขากลับฝนตก รถไฟฟ้ามาเก็บกู้ซาก เสาไฟฟ้าเกือบล้มเนาะ ของเครื่องยอเข้าไปพัง โอ้ เสียหายหลายเติบอยู่ ฝนตกแฮงเลยขากลับนี่ โอ้ มืดไปเบิด อยู่ศรีบุญเรือง แฮงมืดไปเบิด แม่น้องบิ๊กมาจากศรีบุญเรือง
มาแต่ มาไปหยังมาก็
ฮะ ไปซื้อกาแฟ ส่งกินเองมันบ่แซ่บ มันขมปะแล่มปะแล่ม
ซื้อกาแฟเซเว่น
ผู้สาวเซเว่นมันงามซื่อดอก ฝนตกแฮงนะคะ อู้ แฮงคักอีหลีบ่น่ะ แบบเม็ดบักใหญ่เลยอะ โอ้โห ฟ้าฮ้องว่ามันสิสั่งลาเข้าออกพรรษา ตกซุมื้อ ตกจนสิฮอดออกพรรษา เงืดเงืด สองสามมื้อก็ออกพรรษาแล้ว สมาตกได้ตกดีแท้โห คิดพ้อเจ้าของเป็นแม่ค้าเด้ คือสิเน่าเป็ดๆ แท้เนาะ ชีวิตแม่ค้าลำบากเด้อ แต่ว่าคันวิดฝนแล้วก็โหโห สนุกกอบโกยเอาเงิน แต่ว่าบ่แม่นตอนนี้นะคะ 3-4 ปีขึ้นหลังนะคะ ถึงจะใช่นะคะ ตอนเนี้ยขายอะไรก็ไม่รวยจ้า ยังพูดเหมือนเดิมว่าขายอะไรก็ไม่รวย แค่พยุงโตมีกินมีใช้เผลอๆเป็นหนี้เพิ่มนะคะ ถึงได้ตัดสินใจมาทำคลิปค่ะ แต่ก็ไม่มีอะไรที่แน่นอน ก็ต้องหาอะไรที่มันรองรับเผื่ออุบัติเหตุเหมือนกันนะคะ ไม่มีอะไรแน่นอนบนโลกนี้ค่ะ อ้าวฟ้าเหลี่ยมแล้ว เอาส่ำนี้ล่ะ <laughs>